พี่เพิ่งให้ใหม่เมื่อเช้าไป500อ่ะไม่หมดแล้วอ่ะ
พี่นัทเงิน500เองเนี่ยนะ
ใหม่จะเท่าไหร่อ่ะ
สัก5,000ละกัน
2,000ก่อนนะไหม พอดีเงินเดือนพี่ยังไม่ออกอ่ะ
แค่นี้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเดือนออกเมื่อไหร่อ่ะรีบเอามาให้ฉันนะ ห้ามลืมด้วย
ทำไมกินข้าวกับไข่ต้มล่ะ
ผมต้องประหยัดด้วยครับพอดีผมต้องส่งเงินให้แฟนผมเรียนหนังสือครับ
แฟนเธอต้องภูมิใจในตัวเธอมากแน่ๆ ผู้ชายดีๆสมัยเนี้ยหายากจะตาย
พี่นัทถ้าใหม่เรียนจบเนี่ยใหม่จะหางานดีๆทำนะพี่นัทจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบเนี้ย ตอนเนี้ยพี่นัททนไปก่อนนะ
เหนื่อยกว่านี้เนี่ยพี่ก็ทนได้ เพื่อใหม่ไง
กาแฟค่ะ
ขอบใจนะครับ น้องไหม
มาทำงานแต่เช้าทุกวันเลยนะ
คุณฝนเป็นเจ้านายเนี่ยคุณฝนยังมาเช้าเลยครับ ผมเป็นลูกจ้างจะมาสายกว่าเจ้านายได้ยังไงครับ
ถ้าพนักงานทุกคนคิดแบบเธอ บริษัทฉันคงจะรวยกว่านี้อีก10 เท่านะ
พี่นัทถ้าใหม่เรียนจบเนี่ยใหม่จะหางานดีๆทำนะพี่นัทจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแบบเนี้ย ตอนเนี้ยพี่นัททนไปก่อนนะ
เหนื่อยกว่านี้เนี่ยพี่ก็ทนได้ เพื่อใหม่ไง กินข้าวไข่ต้มเนี่ย ก็อร่อยเหมือนกันนะ
ไง พักกินข้าวกลางวันเหรอ แล้วนี่เอาอะไรมากินน่ะ
ไข่ต้มครับ
ข้าวไข่ต้ม นี่แล้วเธอกินแค่เนี้ยเธออิ่มเหรอ
อิ่มครับ
ฉันถามจริงๆเถอะ เงินเดือนยามที่ฉันให้เนี่ยไม่พอค่าใช้จ่ายเหรอ
เปล่าเลยนะครับ
แล้วทำไมกินข้าวกับไข่ต้มล่ะ
ผมต้องประหยัดด้วยครับพอดีผมต้องส่งเงินให้แฟนผมเรียนหนังสือครับ
เธอคงรักแฟนเธอมากสินะ
ครับคุณฝน
แฟนเธอต้องภูมิใจในตัวเธอมากแน่ๆ ผู้ชายดีๆสมัยเนี้ยหายากจะตาย
แฟนผมเนี่ย เขาหัวดีไม่เหมือนผมนะครับ ผมจะส่งให้เขาเรียนหนังสือเนี่ยให้สูงที่สุดเท่าที่จะเรียนได้เลยครับและตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะจบมหาวิทยาลัยแล้วด้วยครับคุณฝน
ฉันชื่นชมในตัวเธอนะนัท แต่เธอต้องกินอะไรดีๆบ้าง ไม่งั้นเธอจะมีแรงทำงานให้ฉันเหรอ
ครับ
อ่ะนี่ เอาไปกินสิ
ไม่เป็นไรครับ
เอาไปเถอะนาพอดีฉันซื้อมาเยอะอะฉันกินไม่หมดเธอช่วยเอาไปกินหน่อยละกัน
ขอบคุณมากครับ
แล้วเดี๋ยวฉันจะให้แม่บ้านเนี่ยเอาอาหารกลางวันมาส่งให้เธอทุกวัน
ไม่ต้องเลยครับไม่เป็นไรครับคุณฝน
ไม่ได้ ถ้าเธอไม่รับเนี่ย ฉันโกรธจริงๆนะ
ไหม อยู่ไหนแล้วอะ อะไรนะ นี่วันหยุดจะต้องทำรายงานที่มหาลัยอีกเหรอ โอเค ไหมกลับมาแล้วอ่ะ ทำไมกลับเย็นจัง
ก็ฉันทำรายงานกับเพื่อนเสร็จอะแล้วก็ไปสังสรรค์ต่อ เงินฉันหมดแล้วด้วยอะขอหน่อยสิ
พี่เพิ่งให้ไหมเมื่อเช้าไป500อ่ะทำไมหมดแล้วอ่ะ
พี่นัทเงิน500เองเนี่ยนะพี่จะให้ฉันใช้กี่วันนะฮะ ฉันไปเรียนนะไหนจะค่าเดินทางค่าอาหารค่าทำรายงานอีกอะ โอ๊ย นี่ยังไม่รวมกับค่าหนังสือแล้วก็ค่าเทอมอีกนะพี่ ไหนพี่บอกว่ารักฉันไงฉันอยากได้อะไรก็จะหามาให้ไม่ใช่หรอ
พี่ไม่รู้อ่ะก็พี่ไม่เคยเรียนมหาลัยอ่ะ ไหมจะเท่าไหร่อ่ะ
ฉันต้องเช่าชุดรับปริญญาด้วยอะ สัก5,000ละกัน
2,000ก่อนนะไหม พอดีเงินเดือนพี่ยังไม่ออกอ่ะ ไหมรอก่อนนะ
แค่นี้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเดือนออกเมื่อไหร่อ่ะรีบเอามาให้ฉันนะ ห้ามลืมด้วย
จ้ะ วันนี้ใหม่ตื่นเช้าแต่งตัวสวยเชียวจะไปไหนหรอ
ไปสมัครงาน
จริงสิ ใหม่ก็เรียนจบแล้วนี่จะไปสมัครงานที่ไหนหรอให้พี่ไปส่งไหม
ไม่ต้อง เอาตังค์ให้ฉันก็พอ เอ้า จะไปทำงานก็รีบไปทำสิยืนมองอยู่ได้
จ้า ไหม
พี่นัท
ไหมมาหาพี่เหรอดีใจจัง
พี่นัททำงานที่นี่เหรอ สวยจริงๆเลย พี่นัท ใหม่กำลังจะมาสมัครงานที่นี่
ดีจังอีกหน่อยเนี่ยเราได้ทำงานด้วยกันได้กลับบ้านพร้อมกันด้วย
ไม่ได้ เราจะให้ใครรู้ไม่ได้ว่าเราเป็นอะไรกัน
ทำไมล่ะไหม
พี่นัทก็บริษัทส่วนใหญ่เนี่ยเขาห้ามให้คนเป็นแฟนกันทำงานอยู่ที่เดียวกันมันเสียระบบเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องห้ามให้ใครรู้เด็ดขาดว่าเราเป็นอะไรกัน ถ้าพี่ทำไม่ได้เนี่ยใหม่จะได้ไปสมัครงานที่อื่น
พี่ทำได้จะไหมไม่มีปัญหาเลย
ก็ดีงั้นก็จำไว้เลยนะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน
จ้ะ
กาแฟค่ะ
ขอบใจนะครับ น้องไหม หืม จำรสชาติของพี่ได้ด้วย
หมายจำเรื่องของพี่นนท์ได้ทุกเรื่องแหละค่ะ
น่ารักจังเลยนะครับ สมแล้วที่เป็นแฟนพี่ แล้วเย็นนี้ว่างไหมครับ เราไปต่อกันที่ห้องของพี่เหมือนเดิม โอเคไหม
พี่นนท์ไม่เบื่อเหรอคะชวนใหม่ไปห้องทุกวันเลยอะ
จะเบื่อได้ยังไงล่ะครับ น้องไหมอยู่ที่นี่ยังไม่ครบเดือนเลย เอ๊ะ หรือว่าน้องไหมเบื่อพี่
บ้า
ถ้าอย่างนั้นก็
พี่นนท์ทั้งหล่อทั้งรวยไม่ไปก็โง่ละ ผู้ชายรวยแบบนี้สิที่คู่ควรกับเรา
อุ๊ย อ่ะแป๊บหนึ่งนะที่บ้านพี่โทรมา
ไหม จะไปไหนกับคุณนนท์
เรื่องของไหมพี่ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวงั้นเหรอพูดงี้ได้ไงอ่ะไหมเป็นเมียพี่นะ
พี่นัท ไหมบอกแล้วใช่ไหม ว่าเราต้องทำเป็นไม่รู้จักกันอะ
เพื่ออะไร เพื่อไหมไปกับผู้ชายคนอื่นงั้นเหรอ ที่ไหมไปกับคุณนนท์กลับบ้านดึกๆทุกวันน่ะทำอะไรกันน่ะอย่าคิดว่าพี่โง่พี่ไม่รู้นะไหม
หุบปากไปเลยนะ
พี่จะพูดพี่ทนมามากพอแล้วไหม
ก็ไม่ต้องทนสิเลิกกันไปเลยคนอย่างพี่เหรอจะเอาอะไรไปสู้กับคุณนนท์เขาทั้งหล่อทั้งรวยกว่าฐานะการงานก็ดีกว่าทำไมไม่เอาเขาอ่ะไม่ก็โง่แล้ว
นี่คิดยังไง ถึงมายืนทะเลาะกันเสียงดังหน้าบริษัทฉัน มีอะไรก็พูดกันที่นี่ อย่าไปทะเลาะกันข้างนอก คนเดินผ่านไปผ่านมา พวกเธอไม่อายกันหรือไง นัด แฟนที่เธอกัดฟันส่งเสียเรียน จนเธอต้องกินข้าวไข่ต้มกับน้ำปลาทุกมื้อ คือไหมใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะคุณฝนไหมเรียนจบมาด้วยเงินของไหมเองอะ ส่วนตัวเนี้ยมันอยู่แถวบ้านไหมค่ะ มันตามจีบไหม เป็นแค่ยามน่ะไม่เจียมตัวน่ารำคาญ
ไม่พูดแบบนั้นละไหม เราเป็นแฟนกันน่ะเราคบกันมาตั้งนาน ไหมบอกว่าถ้าไหมเรียนจบเนี่ยเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่เหรอ
เป็นแฟนกับยาม มันจะดีเหมือนเป็นแฟนกับนนท์ได้ยังไง จริงไหมไหม
ใช่ค่ะ เห็นไหมคุณฝนเขายังเข้าใจเลย
แล้วเธอคิดว่านนท์เขาจะเอาเธอจริงเหรอ งั้น นนท์เขาได้บอกเธอหรือเปล่าล่ะว่าเขายื่นใบลาออกแล้ว เขาจะไปเรียนต่อเมืองนอกกับแฟนไฮโซของเขา ใช่ไหมนนท์
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงใช่ไหมคะนนท์
<laughs> ไม่ใช่แฟนครับคุณฝน คุณฝนนะพูดผิดไปแล้วครับ ผู้หญิงที่ผมจะไปเมืองนอกด้วย เธอเป็น คู่หมั้นของผมครับ เธอทั้งสวย แล้วก็รวย เรียกได้ว่า รวยเท่าๆกับผมเลยเนี่ยครับ
แล้วไหมล่ะทำไมต้องมาหลอกไหมด้วยอ่ะ
ที่คุณน่ะเป็นเมียยามยังมาหลอกผมกะจะมาจับผม หวังจะเลื่อนฐานะเหรอฝันไปหรือเปล่าอ่ะ ผมไม่เอาหรอกนะครับผู้หญิงกระจอกกระจอกอ่ะ
ไอ้นนท์ไอ้สารเลว
ผมว่า ยามอ่ะ มันเหมาะสมกับคุณแล้วครับ <laughs>
เห็นอย่างเงี้ย แล้วคิดยังไงนะ ผู้หญิงคนเนี้ย มีค่าพอกับความรักความทุ่มเทของเธอไหม เธอรักไหม จนลืมรักตัวเองไปหรือเปล่า เธอให้เขาทุกอย่าง และเธอได้อะไรตอบแทน
พี่นัท ไอ้นนท์มันหลอกไหมอ่ะพี่นัทต้องช่วยไหมนะ พี่นัท
เรื่องของไหมอ่ะ ไหมจัดการเองเถอะ พี่เป็นแค่ยามอะ พี่ไม่คู่ควรกับไหมหรอก พี่ว่าเราเลิกกันเถอะไหม ไหมไปตามทางของไหม พี่ไปตามทางของพี่ ลาก่อนนะไหม
เธอทำตัวเองนะไหม
หนูคงทำงานที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วแหละหนูขอลาออกนะคะ หนูอายเขา
ก็แล้วแต่เธอนะไหม แต่ถ้าเธอยังไม่ปรับปรุงตัว เธออยู่ที่ไหน ก็คงทนอยู่ไม่ได้หรอก คนเราอะ ต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ชีวิตถึงจะมีความสุข ฉันฝากไว้ให้คิดนะ